KPBL TV at youtube.com KruPeeBangL TV ที่ youtube.com.
Hello everyone, this is KruPeeBangL พูดอังกฤษสุดยอดตอนนี้นะฮะ ครูกำลังจะเดินทางไปไหนเอ่ยไปหาดใหญ่ครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางครับเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นี้เอง จะไปทำอะไรนั้นฮ่าเดี๋ยวไว้บอกกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเออติดตามด้วยกันละกันนี่ประมาณว่า KPBL TV Reality อะไรทำนองนั้นเนาะ เอาละครับ ตอนนี้ถึงหาดใหญ่แล้วฮะ รถติดมาก ๆ เลย ดูข้างหน้าสิครับ รถติดมากๆอู้ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงกว่าๆก็สรุปว่าใช้เวลาขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง จะมาหาดใหญ่ทำอะไรธุระคืออะไร เดี๋ยวเรารู้กันแน่ๆ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ เออ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ เออ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมอยู่หน้าโลตัสครับ ซึ่งนัดกับน้องไว้อยู่ จะหาเจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในที่มอตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะก็ เดี๋ยวให้น้องเขาพาไปครับผม รออยู่ฮะโทรไปไม่รับสายเมื่อกี้ฮะ อย่าปล่อยครูทิ้งไว้แบบนี้นะ รถเยอะมากอะวันนี้ อันนู้นคือมาจากทางนี้นะฮะแล้วก็นู่นก็คือจะเข้าไปในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ You know what? At the moment right now, I don't know. I feel like I am living a life again. I don't know. I feel like strange because this is like new place to me. คือเวลาอยู่บ้านอ่ะมันจะรู้สึกแบบหนึ่งใช่ป่ะแต่เวลาไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยมันเหมือนจะเป็นว่าเป็นสถานที่ใหม่เป็นที่ใหม่ ๆ ที่เราจะต้องปรับตัวใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เคย ขับรถมาหาดใหญ่ ไม่เคยเข้าในตัวเมืองเนี่ยจะอยู่นอกๆก็แค่แถวนี้เองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันรู้สึกว่าอารมณ์มันแบบว่าเป็นเรื่องใหม่ไปหมดเลยอ่ะ เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะไรอย่างเงี้ยคือกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าเหมือนกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยคือไปที่ใหม่ๆ ซึ่งเราไม่คุ้นเคย ก็เป็นอะไรที่ นะรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน กับสิ่งที่กำลังจะทำในวันพรุ่งนี้ด้วยแหละเป็นสิ่งที่ไม่เคย ทำอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตคือในระดับนี้นะฮะ กำลังรอน้องอยู่เหมือนกัน เมื่อไหร่เขาจะมาไม่รู้ โลตัสเนี่ยของหาดใหญ่นะครับก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับมอหาดใหญ่นั่นเอง แล้วก็นี่คือ ตึกใหม่ไม่รู้ว่าตึกอะไรเหมือนกัน ซึ่งกำลังสร้างอยู่ แล้วก็ทางด้านโน้นน่าจะเป็น ประตูหน้าซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้คุ้นเคยมากเวลามาหาดใหญ่มามอหาดใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปที่นี่บอกนิดนึงแล้วกันว่าจะไปที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองอะไรจำชื่อแต่ไม่ได้โทษที ซึ่งมันอยู่ทางนู้นมันเข้ามาถึงก่อนมอ ตอนนี้ กำลังจะมืดแล้วแหละ ซึ่งเฮ้ยแสงไฟสวยมากอ่ะ คือแบบ โพล้เพล้อะไรเงี้ยแต่จริงๆโดยส่วนตัวแล้ว ไม่ชอบอะไรแบบนี้นะ ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เพราะมันเศร้าๆไงไม่รู้อะ I don't like this kind of feeling. I don't like this time of the day. It's not <laughs> really good. I feel like a little bit sad with this environment. I don't really like it.
ให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าที่นี่คือ Tesco Lotus ใช่ป่ะอ่ะดูกันนั่นคือ Tesco Lotus ครับ อันนี้คือ Tesco Lotus ที่เมืองไทย แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะเป็นที่มาเลนะฮะมันจะเป็น Tesco เฉยๆ มันไม่มี Lotus อยู่ด้วย เพราะว่าอันนี้ขออนุญาตเดาด้วยส่วนหนึ่งนะฮะว่าคือ Tesco Lotus ของเมืองไทยเนี่ยน่าจะเป็นการร่วมทุนกับบริษัทอะไรอีกอันหนึ่งซึ่งบริษัทแม่จริงๆอ่ะน่าจะเป็น Lotus ที่มาเลจะเป็น Lotus เฉยๆ ที่กาตาร์ก็รู้สึกจะเป็น Lotus เฉยๆ ไม่ใช่ Lotus เฉยๆ หมายถึง Tesco sorry ที่มาเลจะเป็น Tesco เฉยๆ ที่กาตาร์ก็เป็น Tesco เฉยๆ ที่อื่นๆ นึกไม่ออก โอเค น้องมาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปฮะ
KPBL TV at youtube.com KruPeeBangL TV ที่ youtube.com
พูดอังกฤษสุดยอดกับ KruPeeBangL
www.kpbl.webs.com.